กลับมาแล้วกับ Assassin's Creed The ครูรักสิครูรัก <laughs> ตึง <laughs> จึ๊บ นั่นอะไรทำอะไรเนี่ย เออ งง ตึบ เอา <laughs> จะต่อไม่ต่อ โอเค เอาจีบกันต่อ เจอ <laughs> ตลกอ่ะ โอเค นี่ก็ <coughs> เป็น Secret นะ Secret Secret สถานที่ <laughs> อ่า Secret Area ใช่ไหม ก็ไปหากุญแจด้วยกับเด้อ เดี๋ยวก่อนนะ ดนตรีมันดังอ่ะ อันนี้แล้วก็ตะโกนแข่งใช่ไหม คนก็แบบ โอ้โห อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ตะโกนออกมาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อายุไหนครับท่าน นี่ขนาดสองอะเนี่ย มิวสิกอะ ลองปิดไปดิ จะปิดมันก็จะไม่มีดนตรีเลย ให้เราใจอะไรเด็ดขาด อะ นะ เออ ลดเสียงให้พี่หน่อย อันนี้ก็ไม่ยากครับท่าน มิชชั่นนี้ แล้วก็มีฟูลซิงตอนท้ายให้ได้ลุ้นนิดนึง ก็หวังว่าคงจะไม่พลาด ตึก เข้าไปใน
What did you find?
ท่อระบายน้ำ
Another key?
Door of some kind, bricked up with hard stone.
Ah, promising.
น่าเดี๋ยวนะ ท่อระบาย น้ำมันต้องแบบใช้
The first key was found behind a similar door.
เรือกันเลยที เดียว
Simulus. And how did they open that door?
They did it. The earthquake did.
เอ้พวกเทมเพลอร์เนี่ยนะ
Iperocha.
มันต้องการเนี่ยนะ
All we have are a few barrels of gunpowder.
ดีแอปเปิลมากนะ ก็พยายามจะตามหา
This should do.
แบบ
And if it does not,
เอามา
we get more.
ยึด ครองโลก
Jump!
อ้าว
The assassin! Go!
กำ
Go!
อี assassin เด assassin อันนี้ก็ตามสิครับท่าน ปีนตามอะไรก็ว่าไป ก็ตอนท้ายนะ ฟูซิงนะ ห้า ก็ดู not any damage ก็นะ ห้ามโดนศัตรูแบบแตะตัวเด็ดขาด อือฮึ แล้วก็นะ ห้ามสะดุดอะไรทั้งสิ้น
You will not leave here alive!
ก็ระวังตกน้ำเด้อครับเด้อ ถ้าตกน้ำแล้วก็เฟล เอ้ย ดนตรีดังอย่างเงี้ย ไม่เชื่อฟังกันเลยว่ะเฮ้ย
Show yourself!
ต้องระวังนิดหนึ่งนะ
He's there!
He's there. <laughs>
Ville!
ดีแหละ เฉิง จึก
Εδώ είναι!
ตึก อ่า ดนตรีดัง อ่า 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 โอเค
Τον πετύχαμε! No, no. He is here somewhere.
แล้วหมุน ไอ้กล้องก็หมุนนะ มุมกล้องหมุนอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เราเหวอออกไปนอกเส้นทางเด้อครับเด้อ นั่นน่ะ ไอ้นั่นแน่ นะ มีกระตึกนะ แล้วก็แบบมุมก็เปลี่ยนนะ ฮะ ไม่มีทาง
He's behind us!
เชิก ก็พวกเทมเพลอร์นะครับ ก็จะแบบว่า เอาเดแอปเปิลใช่ไหม ก็แบบ เราก็ไม่ให้อะ เราก็ เรามีเดแอปเปิลอยู่
Steady!
มันก็พยายามหา <laughs> มันก็เลยเป็นศัตรูกับเราใช่ไหม โอเคลุง หัวทีมหัวต่ำ เจ๋ง ก็นะ ได้เวลาหมุนกล้องก็ต้องนิดนึง ค่อยๆ
Show yourself!
ไม่รู้แหละ จะไม่ยอมพลาดเว้ย ถึงจะช้า
Σκοτώστε τον μπαστάρδο!
แต่ก็ไม่ยอมพลาด อันนั้นแหละ <laughs> ยิงไม่โดน ฮ่าฮ่าชุบ ชุบ ชุบ
Show yourself!
เชิบ จึง
We have gunpowder. We should use it.
Stand back! Give me some room!
เออ ใช่ แกนี่ฉลาดจัง โยนเป็นถังเลยครับท่าน เอาละ เอาละ ตรงนี้ต้องระวังเด้อครับเด้อ ไม่ต้องตึง เคยเจอครั้งหนึ่งครับท่าน โดดๆอยู่มุมกล้องเหวี่ยง ชุ่ม แล้วเราก็ออกนอกเส้น ทาง
He's behind us!
กระโดดลงน้ำตูมเรียบร้อย กวงมากมาย ฉะนั้นก็ระวังหน่อย อันนี้ก็ยิงนะ แต่ไม่มีทางโดนเรา เพราะว่า
Never underestimate this madman!
เกมมันไม่ให้โดน เอ๋ย เอา <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เหวอ ไอตอนนี้แบบไม่ได้อัปเดตนี่ไม่เป็นไม่เป็น
A body.
เฮ้ยจริงเลย ไออัปเดต driver อะ มันทำให้ฉันดีขึ้นหรือแย่ลงวะ ไอ้ ทำไมไม่ใช้ zipline วะไอ้ลุงฮะ ดูนะครับท่าน หรือว่าเราต้องไปข้างนั้นเราผิดข้างวะ <coughs> ช่างมันมี checkpoint <coughs> อันนี้ fail ไม่เป็นไรทำใหม่ แต่ว่า full sync fail เนี่ยมันทำใหม่ไม่ได้ จริงก็ทำได้อยู่หรอก ย้อนกลับไปทำ ชุบ เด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 ลงลงฮะ จะ จับทำมันซะเลย เมื่อกี้มันไปไปข้างขวา ด้านขวา ใช้ zipline น่าจะใช่ใช้ zipline เนี่ยตรงเนี้ยฮะ แกไม่ต้องมาหลอกฉันเนี่ยทางเนี้ย แสดงว่าเราไปผิดเด้อครับเด้อแตว <laughs> หน้าโมโห เอ้ยกระตุกนักไหน ตม เฮ้ยเฟรมมันแบบไม่ไม่ พูดลูกกี่รอบแล้ว ยังไม่นะจำไอ้เฟรมพวกนี้ อันนี้ก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมาปา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องมาสาบฉัน คือนะจ๊ะ <laughs> ก็สู้กับมันแล้วแบบเคาน์เตอร์อะไรอย่างงี้ว่าไปแต่เรานะ <coughs> เอาที่ชัวร์ บางทีเคาน์เตอร์ก็ นะบางครั้งใช่ไหมเป็นทุกคนแหละที่แบบไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยเวอร์เวอร์ ก็เลยเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ จริงๆนะไม่ worry เลยอะถ้าแบบ <laughs> mission fail ทั้ง mission เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า full sync นะมันเหมือนแบบแอบเจ็บใจไงก็ไม่รู้เหมือนโดนเยาะเย้ยอะ แอะถ้าถ้าเราไม่ได้ตั้งใจทำก็โอเคอะ แบบเออ full sync อะไรช่างมันอะไรเงี้ยไม่สน แต่อันนี้เราตั้งใจแล้วแบบ ทำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้สิ <laughs> จริงๆ fail ทั้ง mission ควรจะเจ็บใจมากกว่าไม่ใช่หรือ ไม่รู้ละ แล้วไม่สน <laughs> เจ็บ ถูกด้วย ก็คือมันจะขึ้นไงว่า complete แบบนะ full sing จะได้ๆๆอะไรนั่น complete อะไรเงี้ย ขึ้นมาโชว์ให้เห็นนะ เราก็แบบ โอ้ ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ <laughs> แต่ถ้ามันนะ ถ้าสำเร็จ mission อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้โชว์อะไร ก็แค่ไปต่อเรื่อยๆ ชิมิชิมิ <laughs> เหตุผลดีไหม <laughs> อนุญาตกุญแจดอกที่สาม โชว์สิว่าฉันอ่าฮะ เห็นมา เนี่ย complete อะ แล้วมันโชว์แบบพึ่ง ก็ดีไม่ใช่หรือที่เรานะ ตั้งใจทำ <coughs> เมื่อวานดูแบบ กด search random ดูใน YouTube <coughs> walkthrough ของฝรั่ง ก็ไปเจอคนหนึ่ง เออ มีแค่เจอคนเดียว ไม่เชิงเจอคนเดียวสิ แต่เผอิญไปเจอคนหนึ่ง ซึ่ง เขาพยายามทำให้ฟูซิง สำเร็จทุก mission นะ ก็แบบ อ๋อ มีด้วยเหรอ คนที่พยายาม จะทำให้สำเร็จ เราก็ Amazing ครับท่าน Amazing Thailand แล้วก็ <coughs> เขาก็นะ จริงๆด้วย เขาก็พยายามทำ แล้วก็ แต่ แต่บาง บาง mission อะไรอย่างงี้ ก็เขาก็ทำให้สำเร็จโดยที่แบบใช้วิธีที่ไม่เหมือนกับเรา เออ มันก็ เออ เนื้อดีเนาะ แบบเหมือนกันแบบ ดูแบบแชร์ว่า เออ เฮ้ย <laughs> อะไรวะ เป็นการแชร์ อ้าว โอ้โห จะไปกระทบไหล่ดาราซะหน่อย เออ บากเหรอ ภาค พี ซี เป็นไง เอ้า ให้ก็ไปยืนทำอะไรระเบียงไง <laughs> อะไรของมัน <coughs> ภาค พี ซี ก็บักเยอะว่าง่ายๆ ก็ อ่ะ ต่อเรื่องอะไรนะ ทำฟลูซิงให้สำเร็จใช่ไหม ก็อย่างว่า <coughs> เขา ใส่ใจแล้วก็อย่างว่าวิธีการไม่เหมือนกับเรา แล้วก็เออเนาะทำงี้ก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่ว่าที่ทำฟูซิงให้สำเร็จอะ ที่ ที่ทำเล่นมา ที่เล่นเล่นมาเนี่ย คือแบบค้นหาวิธีเองเด้อครับเด้อ แล้วเราก็ภูมิใจไง อ่ะ <laughs> บางทีเราก็แบบชมตัวเอง หูย ขอชมตัวเองหน่อยเถอะว่าแบบนะคิดค้นได้อะไรเงี้ยฉลาดหลักแหลมอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ก็ก็แค่ภูมิใจตัวเองนี่ไม่ได้อวดอ้างอะไรบางคนก็แบบอ้าวฉันก็ทำได้ฉันก็รู้มีวิธีดีกว่านั้นด้วยอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่แบบนะ ก็ก็ก็แค่ภูมิใจ ก็นิดนึงเกยๆ <laughs> โอเคโอเค